สวัสดีค่ะทนายความประชาชนชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ชปท ไฟแนนซ์ยึดรถไปแล้วและขายแล้วได้ราคาต่ำกว่าหนี้ค่าเช่าซื้อ ไฟแนนซ์จะมาฟ้องเรียกร้องส่วนต่างที่ขายขาดทุนจากผู้เช่าซื้อ และผู้ค้ำประกันได้หรือไม่อย่างไร หรือผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดค่าส่วนต่างนั้นให้แก่ไฟแนนซ์หรือไม่อย่างไรเมื่อท่านมีและพบปัญหาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหน ปรึกษาใครก็ไม่ได้ไร้ที่พึ่งพร้อมจะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาทั้งปัญหาด้านข้อกฎหมายปัญหาด้านคดีความที่ท่านได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจากการกระทำอันไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นธรรม ทนายความประชาชนให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่ายโทรหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก และสามารถโหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันทนายประชาชนของชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศที่ลิงก์ด้านล่างนี้ เลยค่ะขอบคุณค่ะ